คุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขประเด็นดังวันนี้ไปไขปริศนาความเป็นไปของมนุษย์ นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาคุณหมอด้านจิตเวชและหมอสมองในสหรัฐอเมริกาและยุโรปศึกษาวิจัยมาหลายปีครับ เพื่อจะไปค้นดูว่ามนุษย์แต่ละคนเนี่ยทำไมบางคนล้มเหลวซ้ำๆบางคนประสบความสำเร็จซ้ำๆบางคนมีความรักต่อเนื่อง สมหวังซ้ำๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรดสองเกรดสาม ไม่เคยได้สี่เลย ทำไมเป็นอย่างนั้น บางคนค้าขายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกทำแล้วไม่สำเร็จ บางคนที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายระหว่างประเทศส่งออก ส่งออกยังไงก็กำไรบางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุน ไหนจะมีเรื่องของแม่ค้ามีเรื่องของเกษตรกรทำไมเกษตรกรบางคนปลูกพืชอะไร เจ๊งตลอด ทำไมเกษตรกรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอด มันเกิดอะไรขึ้น มีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม มีแขนเป็นรากเหมือนต้นไม้ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพนี้นะครับ แขนเนี่ยเขาเรียกว่าแอ็กซอน นิวรอนเนี่ยอยู่ในสมองของมนุษย์เป็นล้านล้านเซลล์ มีแขนขายื่นออกมาเหมือนใยแมงมุมเหมือนรากต้นไม้ มหาศาลเลย ไอ้แขนขาที่ยื่นออกมาเนี่ยครับมันเชื่อมต่อระหว่างนิวรอนด้วยกันเนี่ย ด้วยการติดประจุไฟฟ้า เวลาสมองคิดเครียดกังวลสมหวังผิดหวังมันจะส่งกระแสไฟฟ้าวัดเป็นไฟฟ้าได้จริงๆนะฮะ เชื่อมต่อระหว่างเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ในสมองส่งกันไปส่งกันมาแบบที่เห็นอย่างนี้ครับ เมื่อเราคิดด้านลบ คนมีความเครียดค้าขายแล้วเจ๊งคิดแล้วเจ๊งเจ๊งตลอดมันก็ส่งกระแสลบฮะ คือเซลล์ที่ออกมาเนี่ยครับ มันเป็นเซลล์รับรู้ว่าผิดหวัง เครียดเศร้าลบ เซลล์ที่ส่งออกมาเป็นประจุไฟฟ้าไงนะครับเชื่อมต่อกันตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาต่ออีกตัวหนึ่งต่อกันเป็นโครงข่ายเป็นล้านล้านเซลล์ ยิ่งคิดลบยิ่งผิดหวังเสียใจค้าขายแล้วเจ๊งทำการเกษตรแล้วเจ๊งเรียนหนังสือไม่เก่งผิดหวังในความรักเงินเดือนไม่ขึ้นงานแป๊ก เรื่องขั้นต่างๆไม่ก้าวหน้า คิดอย่างนี้ซ้ำหนึ่งวันสองวันหนึ่งอาทิตย์สามอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีนิวรอนใหญ่ขึ้นฮะ จับกันเป็นโครงข่ายแข็งแรง เมื่อมันแข็งแรงเสร็จคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะเครียดง่าย เศร้าง่าย คิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะสมองเขาคิดว่าเขาทำไม่สำเร็จและนิวรอนที่มีอยู่มหาศาลเนี่ยครับเขาใส่สีเข้าไปให้ดูง่ายๆเนี่ยนะครับ มันทำให้กระบวนการในการส่งถ่ายข้อมูลในสมองของคนรับรู้ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จฮะ นี่คือที่มาที่นักพฤติกรรมศาสตร์นักจิตวิทยาบอกว่าทำไมคนถึงล้มเหลวซ้ำๆเพราะการสร้างโครงข่ายนิวรอนและเอาแขนแอกซอนเชื่อมต่อกันเนี่ยมันเชื่อมต่อแต่เรื่องลบหมดเลย เห็นไหมครับ กระแสประสาทมันส่งอย่างนี้ฮะถ้าคิดเรื่องลบผิดหวังเรื่องลบ ทำการเกษตรแล้วแย่เป็นเรื่องลบครอบครัวล้มเหลวแตกแยกเรื่องลบเป็นเศรษฐีแล้วกลายเป็นยาจกเรื่องลบ เป็นแรงงานก็เป็นแรงงานอยู่อย่างนั้นเป็นรปภก็ไม่โตสักทีหนึ่ง เป็นผู้ใช้แรงงานก็ไม่เคยเป็นเถ้าแก่สักทีหนึ่งคิดอย่างนี้ ตรงนี้แหละครับกำหนดอนาคตมนุษย์ฮะ มนุษย์คนนั้นจะเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนตลอดชีวิตเป็นข้าราชการตลอดชีวิตเป็นแรงงานตลอดชีวิตเป็นนักศึกษาตลอดชีวิตเป็นนักธุรกิจตลอดชีวิตด้วยนิวรอนแบบนี้ฮะคุณผู้ชมฮะลักษณะของมันเนี่ยลองดูภาพประกอบดีๆนะครับจะเห็นว่ากระแสไฟฟ้าที่ส่งไปแขนมันจะยื่น ออกมาจับกัน เวลามันส่งกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราคิดลบ เครียดกังวลซึมเศร้าหดหู่ผิดหวังเสียใจ ร้องไห้ รากของมันจะแตกออกมา ลองไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะ เขาศึกษาลงไปพบว่ารากของนิวรอนเวลาส่งสื่อประสาทไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีแขน มาจับกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นขั้วเดียวกันฮะ เห็นไหมฮะเป็นล้านๆเลยนะครับเวลาเราคิดสมหวังเราแต่งงานเราก็จะมีนิวรอนที่มีความสุขเวลาเราแต่งงานเราประสบความสำเร็จการศึกษานิวรอนที่ส่งแขนงความสุขมันจะออกมาแต่เมื่อไรก็ตามคิดลบ ดูนะครับ แขนด้านลบฮะ มันรับรู้ว่านี่เป็นความเศร้าเป็นความผิดหวังเป็นความเครียดเป็นความกังวลมันจะค่อยๆกางรากออกมา แล้วหาเพื่อนที่เป็นขั้วเดียวกันจับ เห็นไหมฮะมันหาขั้วจับส่งกระแสไฟฟ้าจับ พอจับติดมันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย รับรู้ว่าชีวิตเราไปไหนไม่ได้ จนตลอดชีวิต เป็นแรงงานตลอดชีวิต รวยไม่ได้เป็นเถ้าแก่ไม่ได้ นี่คือความลับของมนุษย์ฮะ ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขามีกระบวนการฮะ มีกระบวนการปรับ ทางเดินของนิวรอนในสมองใหม่เขาเรียกว่า neural pathway ทำเส้นทางใหม่ให้มัน จากเดิมที่เคยคิดลบ เศร้าเครียดกังวลใจ คิดอะไรก็เป็นเรื่องลบ เขาบอกปรับใหม่ฮะ มีวิชาสองวิชาที่เขาเรียนกันครับอันหนึ่งเขาเรียกกันว่า เอ็น แอล พี Neuro Linguistic Program เอ็น แอล พี เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเป็นสถาบันเลยนะครับ เข้าไปปรับบุคลิกคนเข้าไปปรับจิตวิญญาณคนเข้าไปปรับเจตคติของคนสามารถจะฟื้นให้นักกีฬาซึ่งหมดสภาพแล้วกลับมาได้เหรียญทองได้ สามารถจะฟื้นนักธุรกิจที่สิ้นหวังหมดเนื้อประดาตัวกลับมาเป็นเศรษฐีใหม่ได้ กระบวนการกลไกเขาเนี่ยเขาจะเข้าไปปรับฉากต่างๆในสมองเหมือนไป reset คอมพิวเตอร์ข้อมูลในเครื่องใหม่ delete บางอันทิ้งจัดเรียงไฟล์ใหม่ฮะ แล้วก็ทำทางเดินของ neuron เนี่ยใหม่ ทันทีที่คนคนนั้นคิดบวกมีความหวังอนาคตว่าจะโตถ้ารับราชการก็จะก้าวหน้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด เงินเดือนก็จะขึ้นโบนัสก็จะมาคนที่เรียนได้เกรดสอง สามถ้ามีความคาดหวังว่าวันข้างหน้าจะได้สี่หรือได้ A ปรับทัศนคติตั้งความคาดหวังใหม่แล้วคิดเรื่องบวกทำทุกวันนะครับเขาบอกทำทุกวัน ลองแค่หนึ่งอาทิตย์คุณผู้ชมฮะ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่านิวรอนในสมอง เริ่มแตกรากแขนงใหม่เป็นแขนงบวก ลองดูนะครับ มันจะแตกรากออกมาเป็นแขนงคิดบวกเป็นความสมหวังความชื่นใจชื่นชมเห็นไหมฮะรอยต่อระหว่างแขนแอกซอนเนี่ยมันสื่อด้วย กระแสไฟฟ้าที่มีโวลต์ขนาดเล็กมาก พอมันคิดบวก เซลล์บวกจะจับกันหมด เป็นกลุ่มเดียวกัน ในสมองก็จะแตกแขนงเป็นด้านบวกเกาะกันเป็นล้านล้านเซลล์ส่วนแขนงลบที่เคยผิดหวังเสียใจซ้ำๆเนี่ย เมื่อไม่คิดหรือป้อนความคิดใส่สมอง แขนงพวกนี้เนี่ยครับมันจะค่อยหดตัวหดตัวเหี่ยวและตายฮะเหมือนกับต้นไม้ไม่ถูกรดน้ำท้ายที่สุดแล้วรากเน่า ใบร่วง กิ่งหายแล้วตายในที่สุดคนคนนั้นก็จะมีแต่ความสุข มองอะไรเป็นบวก นี่คือความลับครับเขาบอกเศรษฐีนักธุรกิจนักกีฬาดังๆของสหรัฐอเมริกาใช้กลไกนี้ฮะ ฟื้นจากจมดิน ลุกขึ้นมายืน แล้วก็โดดขึ้นได้การคิดบวกสร้างเซลล์ในสมองใหม่ จับขั้วใหม่เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ ใหม่หมดลองไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับเขาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ สภาพสมองของคนกับนิวรอนในสมองของคนเนี่ยนะครับเวลาคิดบวก ขั้วแต่ละขั้วบวกมันจับกัน มีเป้าก็คือ เราจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จ เมื่อมันจับกันเนี่ยเขาเปรียบเทียบภาพเหมือนกับตอนแรกๆคิดบวกเนี่ยมันอาจจะยากนะครับ จะมีอีกภาพหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ลองไปดูนะครับ ตอนแรกๆเนี่ย ดูเหมือนยากเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือการสาธิตเวลานิวรอนมันเชื่อมขาเข้าหากัน ฝั่งหนึ่งเป็นนิวรอนบวกเชื่อมไปยังขาบวกเหมือนกันแรกๆเนี่ยมันเส้นเดียว พอคิดบวกซ้ำๆมันจะมาหลายเส้นเห็นไหมฮะ ทางเดินที่เคยเดินยากเริ่มเริ่มง่ายขึ้น เห็นไหมฮะมันเริ่มพาดวางทางเดินเริ่มใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปง่ายขึ้น เมื่อไปง่ายขึ้นเรียนรู้เยอะขึ้นสมองมีแต่เรื่องบวกท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คนนี้ จะ ประสบความสำเร็จฮะ นักกีฬาเทนนิสชื่อดังของสหรัฐ เอ็นหัวเข่าขาด อยู่ในสภาพที่หมอบอกเกินจะกลับมาเล่นกีฬาได้ หลังผ่าตัดเสร็จ ใช้กระบวนการเรียนรู้คือ เอ็น แอล พี ไปปรับนิวรอนสมองใหม่ กลับมาเป็นแชมป์คว้าเหรียญไปหลายรายการ นักธุรกิจหลายคนล้มเมื่อตอน ดอทคอม ฟองสบู่แตก เข้ากระบวนการ เอ็น แอล พี โปรแกรม กลับมาร่ำรวยอีกรอบหนึ่ง นี่คือความลับ ของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าให้กลับไปบ้าน แล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสามครั้ง เช้ากลางวันแล้วก็เย็น คิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดวัน เพียงแค่เจ็ดวันเวลาเจอเรื่องลบให้ตัดทิ้ง รับรู้ว่าไม่เอา คิดแต่เรื่องบวก เจ็ดวันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอ็กซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับ ใหญ่ขึ้นนะ เหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่ จากเส้นทางน้ำเดิมที่เดินแต่ลบๆเครียดๆเศร้าๆเป็นทางน้ำใหม่ มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้น และ แข็งแรงขึ้น เนี่ยคุณผู้ชมดูครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จถึงประสบความสำเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่น เป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่น เป็นเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่น เพราะในสมองของเรามันสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมา ฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยน ลองไปทำดูครับคุณผู้ชมครับเขาบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าความคิดลบๆความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไป มีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดีมีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีจะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่า ทุกข์ไม่เป็น ไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์แล้วตัดได้ทิ้งได้ เลิกได้แล้วคิดแต่เรื่องความสุขเขาบอกเมื่อเวลาคิดถึงความสุขมองด้านบวกครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์ รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทอธิบายกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งความเชื่อครับ บอกว่าทันทีที่คิดด้านบวกคุณส่งสัญญาณด้านบวกออกไปยัง จักรวาล ก็แปลว่าคุณกำลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตจะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณคิดด้านลบค้าขายแล้วเจ๊งแน่ ยังไม่ทันค้าก็เจ๊งแล้วครับแต่ถ้าคิดด้านบวกสำเร็จมาครึ่งหนึ่งสิ่งบวกๆจะเข้ามาของที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้มากขึ้นดีขึ้นเรียนไม่เคยเก่งก็จะเก่งขึ้นเพราะเรามั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับนี่คือความสำคัญของ ความลับ ของสมองมนุษย์คนประสบความสำเร็จหรือไม่อยู่ที่ตรงนี้ครับเขาบอกลองฝึกดูเพราะคนอเมริกันหลายคนทำแล้วประสบความสำเร็จมาถึงได้ ขึ้นบนอินเทอร์เน็ต เผยแพร่ไปต่างประเทศแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับขอบพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ